วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำนะคะ การตัดรากต้นทุเรียนก่อนที่จะเปลี่ยนเข่งนะคะ ต้นพันธุ์นะคะ อันนี้อยู่ในเข่งเบอร์หกนะคะ วันนี้เราก็จะตัดแต่งรากก่อนที่จะลงเข่งเบอร์เล็กกว่าก็คือเป็นเข่งเบอร์เบอร์สี่นะคะ เดี๋ยวเรามาถอดเข่งออกแล้วตัดแต่งรากให้ดูนะคะ อันนี้คือต้นไม้อยู่ในเข่งเบอร์หกนะคะ เราก็จะทำการขยายรากด้วยการตัดรากออกให้หมดนะคะ เนี่ยรากแบบนี้นะคะ ของลูกค้าที่เอาไปก็ตัดออกให้หมดเลยนะคะ ลูกค้าก็จะได้ ทุเรียนที่ แตกรากออกมาได้สมบูรณ์นะคะ แล้วก็โตไวด้วยถ้าตัดรากออกแบบนี้นะคะ เราจะตัดออกให้หมดเลย ตรงนี้พูด เสียงมันต้องแข่งกับรถนะคะมาอยู่ริมถนนเส้นหลักเลย รถจะเยอะมาก ก็ต้องพูดแบบตะโกนอะนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองตัวให้ดูนิดนึง ดูนะคะ อันนี้คือก้นนะคะ ก้นเข่งที่เราตัดออกทั้งหมดแล้วนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยก้นเข่งรากของเขาจะอยู่ลักษณะแบบนี้ อ่า พอเรา เอาลงเข่งปุ๊บนะคะ รากมันก็จะแตกออกได้ ดีดี แตกออกได้ดีมากเลยนะคะ ขาย อ่าสำหรับลูกค้านะคะที่ ต้องการที่จะขยายรากนะคะ ขยายต้นต้นไม้นะคะ อ่าสำหรับลูกค้าที่ต้องการขยายต้นไม้ลงเข่งใหญ่นะคะ ลูกค้าก็ต้องตัดแต่งรากออกแบบนี้นะคะ รากของเขาจะมีเยอะมาก แต่เราก็ต้องตัดรากที่ขดขดออกให้หมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ วิธีการที่เราจะเอาเปลี่ยนเข่งนะคะ ตัดรากออกเสร็จแล้วก็จะเอาใส่เข่งแบบนี้นะคะ เอาใส่เข่งที่มันโตกว่านะคะ ลูกค้าอยากให้ระยะเวลาการอยู่ได้นานประมาณไหนก็เปลี่ยนตามไซส์เข่งที่ต้องการเลยนะคะ อย่างเข่งเบอร์หกนะคะ เราจะเลี้ยงได้ไปประมาณหนึ่งปีครึ่งนะคะ เข่งเบอร์หกก็คือเบอร์เล็กไซส์นี้นะคะ ปีครึ่ง แล้วก็ขยับมาด้วยการที่มาเปลี่ยนขยายรากต้นทุเรียนให้มันโตขึ้นมาอีกนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นเข่งเบอร์เบอร์สี่นะคะ เบอร์ห้าเบอร์สี่เราข้ามไซส์มาหนึ่งไซส์นะคะ มาเป็นเบอร์สี่ อ่าก็จะเอามาเปลี่ยนลงเข่งเบอร์สี่ก็จะอยู่ได้อีกปีครึ่งนะคะหนึ่งปีครึ่งถึงสองปีนะคะ ในเข่งเบอร์สี่ เปลี่ยนแบบนี้นะคะ อ่าแล้วก็ใส่ดินเนี่ยลูกค้าดูนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ให้ลูกค้าดูนะคะ ว่าทุกไซส์เข่งที่เราเอาเอามานะคะ เราก็จะต้องตัดแต่งรากทั้งหมด เดี๋ยวจะลงคลิปหน้าให้ดูอีกคลิปนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มต้นคลิปใหม่ให้ลูกค้าดูตั้งแต่เริ่มถอดเข่งสำหรับลูกค้าที่เอาต้นไม้ไปแล้วถอดเข่งไม่เป็นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราตัดแต่งรากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ต้นไม้แบบนี้ไซส์ที่อยู่ในเข่งเบอร์สี่นะคะ อยู่ได้อีกสองปีนะคะ เข่งเบอร์นี้สองปีนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการวางไว้แบบนี้นะเสร็จเรียบร้อยอ่าเดี๋ยวนะคะ แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาไปวางได้เลย เดี๋ยวก็ให้น้ำให้ปุ๋ยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มคลิปใหม่ลูกค้าดูต่อจากคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ วิธีการถอดเข่งออกแล้วก็ตัดแต่งรากลงเปลี่ยนเข่งใหม่ด้วยการขยายรากด้วยการเปลี่ยนเข่งที่โตกว่าเดิมนะคะ